ผมลงน่ะก็ คู่กรรม
เป็นยังไงตอนนั้นเขามาซื้อกัน
โอ้ซื้อกันเยอะเลยไม่ไหวไม่ไหว เด็กนักเรียนฮิตกันใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กนักเรียนก็ชอบ ดนตรีตีระนาดยังไง แล้วตอนหลังนี่นะยิ่ง ระนาดดังเพราะว่าเข้าไปเข้าสากลได้ด้วย
แม้เป็นระยะเวลาสั้นๆที่ยอดขายระนาดในร้านสูงขึ้นหลายเท่าตัวจากความนิยมที่คนส่วนหนึ่งหันมาเล่นระนาดตามอย่างครูสอนตัวละครเอกในภาพยนตร์โหมโรงแต่นพดลสราวุฒิกุลเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องดนตรีไทยในเวิ้งนครเกษมก็จำได้ดีถึงกระแสนิยมดนตรีไทยที่กระเตื้องขึ้นเมื่อเกือบ8 ปีที่แล้วต่างจากปัจจุบันที่เฉลี่ยขายได้ไม่เกิน3 รางต่อเดือน ภาพยนตร์ไทยที่สะท้อนจิตวิญญาณของผู้รักในดนตรีไทยและไม่ยอมให้กลืนหายไปกับนโยบายรัฐนิยมสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามถูกใจผู้ชม เช่นเดียวกับภาพการเล่นขิมของอังสุมาลินในคู่กรรมเมื่อหลายปีก่อนก็ทำให้ขิมเป็นเครื่องดนตรียอดนิยม ร้านจำหน่ายเครื่องดนตรีย่านนี้ยอมรับว่าการสอดแทรกเสน่ห์ของเสียงดนตรีไทยในหนังหรือละครมีผลต่อผู้ชมโดยตรง
นั่นขายได้ทุกวันแหละตอนนั้น เกือบจะทุกวัน
ขายอะไรได้ทุกวันคะ
ก็ร้านหน้าที่ดังๆอ่ะแบบขิมก็ขายได้ขิมอย่างเดียว <laughs> ดังๆเนี่ย ขายได้เกือบทุกวันแต่ตอนนี้วันนี้ก็เงียบไปหน่อย
โลกเปิดกว้างวัฒนธรรมทางดนตรีจากต่างชาติก็เข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นค่ะดนตรีไทยค่อยๆลดความนิยมลงไปอย่างที่เวิ้งนาครเกษมเองในปัจจุบันนั้นเหลือร้านจำหน่ายเครื่องดนตรีไทยเพียง2ร้านเท่านั้นและส่วนใหญ่ก็จะรับมาจากต่างจังหวัดแทนที่แหล่งผลิตเดิมที่เคยอยู่ในกรุงเทพคงต้องเรียกว่าสำนักดนตรีที่เคยอยู่ในย่านเก่านั้นส่วนใหญ่เหลือเพียงชื่อค่ะ กว่า100 ปีแล้วที่ย่านเก่าบางลำพูเจริญขึ้นจากการมีพื้นที่ใกล้กับวังวัดและสถานศึกษาส่งเสริมให้ชุมชนดนตรีเติบโตคู่กับย่านนี้สำนักดนตรีของตระกูลดุริยประณีตบ้านครูบุญยงและครูบุญยังเกตคงบ้านครูมนตรีตราโมทบ้านหลวงไพเราะเสียงซอหรืออุ่นดุริยชีวินล้วนเป็นคนดนตรีสำคัญของยุคสมัยและมีร้านขายเครื่องดนตรีคุณภาพดีรองรับทั้งตอเง็กชวนและร้านดุริยบันทั้งสองแห่งปิดกิจการไปแล้วพร้อมกับสำนักดนตรีเก่าแก่ที่เหลือเพียงไม่กี่แห่ง
สูงสูงทั้งหมด มิเรโดลา
จนถึงวันนี้สำนักบ้านบางลำพูของตระกูลดุริยประณีตยังคงถ่ายทอดความรู้ทางดนตรีไทยให้กับผู้สนใจตามแนวทางสานต่อเสียงดนตรีอันเป็นเอกลักษณ์ที่ทั้งครูและศิษย์ที่นี่ต่างภูมิใจแม้เห็นว่าเป็นเรื่องยากที่จะคืนความนิยมในดนตรีไทยกลับมาอีกครั้ง
ผู้เรียนนี่คือ ทำให้เขา ปลูกจิตสำนึกให้เขารู้สึกเห็นคุณค่าของดนตรีไทยคือเรียนไปเพื่ออะไร ไม่ใช่เรียนไปเพื่อการสอบแข่งขันไม่ใช่เรียนไปเพื่อกระแสความนิยมของหนังแต่ละเรื่องเรียนแล้วได้อะไรคือได้สมาธิ ได้ความจำในการศึกษาเหมือนกับมือซ้ายเราตีเทนนิสสมองพัฒนาข้างเดียวแต่เล่นดนตรีทุกชิ้นสมองพัฒนาสองข้างทำให้เขารู้ว่ามันมีคุณค่ามากกว่าการมานั่งจำเสียงดนตรีไทย แล้วก็สุดท้ายก็คือ ต้องเป็นอย่างที่บอกว่าหน่วยงานที่สำคัญต่างๆ คือให้กำลังใจในการสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันผลักดันให้มันอยู่ต่อไปให้ได้
ทำไมพี่ถึงอยากจะเป็นดนตรีไทยล่ะคะ
รู้สึกว่าขิมมันเพราะนะคะคุณ เพราะมันเล่นได้คนเดียวด้วยเราไม่ต้องไปอะไรกับใครมากใช่ไหมคะความรู้สึกของพี่อะนะคือเวลาไปตามร้านอาหารที่เขามีโชว์ให้ฝรั่งดูหรืออะไรเนี่ย มันพริ้วนะคุณ
ปัจจุบันมีการบรรจุดนตรีไทยเป็นวิชาเรียนและมีการเปิดสอนตามสถาบันดนตรีต่างๆแต่ความรักในดนตรีไทยก็ยังอยู่กับบุคคลเฉพาะกลุ่มส่วนการตอบรับตามกระแสภาพยนตร์หรือละครเกิดขึ้นไม่บ่อยนักเพราะเนื้อหาของสื่อบันเทิงสอดแทรกเรื่องราวของดนตรีไทยไว้น้อยมาก การสร้างมาตรฐานของเครื่องดนตรีครูดนตรีและแรงสนับสนุนที่จะปลูกฝังให้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของดนตรีไทยตั้งแต่วัยเด็กจึงเป็นอีกหนทางที่จะสานต่อลมหายใจของดนตรีไทยน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน